ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็ คลิปนี้ล่าสุดนะครับก็สถาบัน CDIR ของกัมพูชาออกมาเตือนนะ สถาบัน CDIR คือสถาบันอะไรครับสถาบัน ทรัพยากรการพัฒนาแห่งกัมพูชาว่าอย่างนั้นนะก็ออกมาเตือนหรอกออกมาเตือนชาวกัมพูชาเลยบอกว่านะเรา ประเทศกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยจะเข้าสู่สภาวะขั้นวิกฤตแล้ว เริ่มเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วนะก็มาเตือนกันนี่แหละ ลักษณะนั้นวิกฤตยังไง ก็มาเตือนว่าหนึ่งหากสถานการณ์ปิดด่านชายแดนอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คือหมายความว่ากระทบไหมแสดงว่ากระทบแล้วครับตอนนี้ เราปิดมา3เดือนเนี่ยกระทบกัมพูชาเต็มๆแล้ว สถาบันต่างๆออกมาวิเคราะห์สถานการณ์แล้วว่า ถ้าไทยปิดต่อไปเนี่ย คือเขมรเป็นอัมพาตคือ ทรุดแน่นอนเพราะว่าอย่างนั้นนะ คือทรุดทุกอย่างละ เพราะว่าจะไปพึ่งพาแต่การส่งออกก็ไม่ได้ มันก็ได้เป็นส่วนน้อย พึ่งพาจากจีนมันก็ได้เป็นแค่นโยบายภาคมหาชนใหญ่ๆแค่นั้นเอง ในส่วนของภาคประชาชนน่ะ พวกเนี้ย 65% 70% ของประชากรเนี่ยพวกเนี้ยมันลำบาก ลำบากเพราะอะไรครับหนึ่ง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหาเช้ากินค่ำกลุ่มแรงงานต่างๆหลายแสนคนเนี่ยนะครับเป็นแสนคนเนี่ย พวกนี้แหละครับจะ อยู่ในที่นั่งลำบากพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐาน เป็นฐานเศรษฐกิจของเขมรของกัมพูชาใช่ไหมครับเพราะนั้นเป็นรากหญ้าน่ะ รากหญ้าของเขมรเนี่ยกำลังเริ่มอะไรครับ เริ่มตายรากหญ้าเริ่มไม่มีน้ำไม่มีอะไรถ้าเป็นหญ้าก็เปรียบเสมือนว่าไม่มีสารอาหารไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง เมื่อรากหญ้าเน่าตายแล้วต้นใหญ่ต้นอื่นมันก็จะอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ย คือเนี่ย จากสถานการณ์การปิดด่านของชายไทยเนี่ย ถ้ายังดำเนินต่อไปซึ่งตอนนี้ปิดมาแล้ว 2-3 เดือนแล้วนะกรกฎานะครับกรกฎาสิงหากันยานะครับ2เดือนกว่าจะเข้า3เดือนแล้วเห็นนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ความยากจนในครัวเรือนกัมพูชาจะเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนว่าอย่างนั้นก็คือไม่มีรายได้ และคนก็แห่กลับมาครั้งล่าสุดก็หลายหมื่นคน นะครับครั้งล่าสุดนี่แห่กลับมาจากไทยนี่หลายหมื่นคนนะ ทุกวันนี้แรงงานกัมพูชาคนกัมพูชาพยายามลักลอบข้ามมาฝั่งไทยโดยผิดกฎหมาย นะครับลักษณะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไทยมีมาตรการอย่างเข้มงวดที่สุดนะครับในการปิดด่านและยังไม่มีวี่แววว่าจะเปิดนะ จนกว่ากัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามแหละนี้นะ อันนี้คือมีการประชุมกันระดับกองทัพประชุมกันมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีกำหนด จะเปิดตอนไหนก็ได้แต่ยังไม่เปิดตอนนี้เพราะอะไรครับสถานการณ์ชายแดนมันยังไม่คลี่คลาย กัมพูชายังเป็นภัยความมั่นคงอยู่ยังเป็นภัยคุกคามอยู่และเปิดไม่ได้ ก็ต้องอาศัยการปิดด่านเนี่ยเป็นตัวกดดันให้เขมรอยู่เฉยๆ ให้เขมรยอมรับความจริง นะครับลักษณะนั้นเราจะได้ปฏิบัติการชายแดนได้อย่างสะดวก เราจะได้เริ่มสร้างลวดหนามเริ่มสร้างรั้วสร้างอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย ลักษณะนั้นเพราะนั้นเนี่ย คนบางคนยังถูกกล่อมจากรัฐบาลอยู่ ยังถูกกล่อมอยู่ว่าจริงแล้วคนที่อยู่ฝั่งไทยเขาก็เคยอยู่จริงนั่นแหละ แต่เขารับไม่ได้นะครับเขารับไม่ได้ว่าณเวลานี้ ดินแดนแห่งนี้ถูกไทยยึดไปตามหลักเขตแดนแล้วซึ่งเมื่อก่อนเขาล้ำมาแล้วเขาก็ยึดครองไว้ก็คิดว่าเป็นของดินแดนเขมรล่ะ ลักษณะนั้นนะเพราะนั้นถูกไทยผลักดันออกไปบางคนก็ยังไม่ขนข้าวขนของก็มีนะครับ ลักษณะนั้น เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมองดูความเป็นจริง มันต้องอยู่ในโลกของความจริงว่ามันสงครามมันมีแพ้มันมีชนะถ้าเราแพ้ ถ้าสมมติว่ากรณีอย่างเงี้ยแล้วคนไทยแพ้ล่ะ เขมรจะผลักดันเราออกมาไหมเขมรมันก็ต้องผลักดันเราออกมาเห็นไหมครับกรณีไทยแพ้เนี่ยเห็นไหม เขาพระวิหารเนี่ยเราทำอะไรได้ไหมล่ะครับอันนี้แหละคือบาปกรรมที่มันตามสนองเข้าใจไหม เพราะนั้นผลของกัมพูชาที่มันทำอะไรโดยไม่คิด คิดแต่อยากได้ของคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยจึงไม่มีความปราณีเข้าใจไหมครับมันไม่มีความปราณีกับเขมรแล้วนะทุกวันนี้คนไปถามเลย คนไทย เห็นคนเขมรทุกวันนี้เกลียดด้วยนะเกลียดด้วยซ้ำไปไม่มีความรักความเอ็นดูความสงสารเท่าไหร่หรอกครับเพราะอะไร เพราะนิสัยเขมรเป็นคนอย่างนี้ไงมันทำกับคนไทยมาเจ็บแสบเยอะ หลายครั้งหลายคราเขาก็เลยปัจจุบันเนี่ยเขาก็ขี้เกียจสงสารมันนะพูดง่ายๆมันเป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นหวังใจคนอื่นเขาปราณีการอยู่ด้วยกันสองประเทศที่ติดกันน่ะมันต้องอารมณ์อร่วยกัน ใช่ไหมล่ะครับอันไหนพอให้ก็ให้ไปใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย เขาพระวิหารอย่างเงี้ยมันอยู่ในดินแดนไทยจริงๆมันก็ยังเอาศาลโลกไป เห็นไหมครับไปฟ้องศาลโลก ทั้งที่มันอยู่ตามสันปันน้ำมันเป็นของไทยก็เอาแผนที่มาอ่านกินเราใช่ไหมครับเห็นไหมครับ เอาแผนที่มาโกงเราไปอย่างเงี้ย ตรงบริเวณไหนมันก็จะทำปฏิบัติตามแผนที่มาหมดเลยนะไอ้แผนที่บ้าของมันน่ะ ไอ้แผนที่เถื่อนของมันน่ะที่ไม่มีใครยอมรับของมันน่ะ ก็อ้างกันมาหมดเลยพอแผนที่มันอ้างมามันก็ว่าเป็นของมันเนี่ยนะครับ แสดงว่าอย่างนี้มันยิ่งใหญ่สิ ก็แสดงว่าตัวเองจะพูดคิดอะไรก็ได้อยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำไง พอเขาตบหน้าสั่งสอนให้เป็นไงล่ะหน้าหงายไปไหมล่ะ กูอยากขีดเส้นมากูก็ขีดมากูอยากทำนั่นกูก็ทำอย่างเงี้ย มันน่าไหมล่ะครับแล้วใครจะไปเกรงใจมันล่ะอย่างเงี้ยเราก็พอเรา สู้รบกันเสร็จ พรมแดนแล้วก็ไปปฏิบัติตามกฎหมายถูกต้องไหมครับแล้วก็ขีดเส้นมามันก็เราก็ไม่ได้ไปล้ำมันนะ แล้วก็ยังขีดเส้นอยู่ภายใน เขตแดนของเราถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ย ผมถามว่าถ้าร5ท่านทราบเนี่ยเราจะถูกด่าไหม รุ่นลูกรุ่นหลานก็คิดสิใช่ไหมล่ะครับทหารก็ถูกด่าคนประชาชนอะไรรุ่นพวกคนเนี่ยทำไมรักษาไว้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันเหลือแค่นี้แล้วนะที่เหลือฝรั่งเศสเอาไปแล้วเอารักษาไว้หน่อยใช่ไหมล่ะเขมรมันก็ไม่ได้เก่งกับเราเท่าไหร่ไหมครับ ถ้าร5ท่านทรง คือในสมัยนั้นเราก็ได้พรมแดนมาแล้วเราก็ต้องรักษาไว้สิ อย่าให้เขมรมันล้ำเข้ามาแค่นั้นเองใช่ไหมครับในเมื่อเราสู้รบกันเรียบร้อยแล้วก็ผลักดันมันออกไปแค่นั้นแหละครับอย่าไปสงสารมันเยอะนะมันมีที่ดินมันยังอีกเยอะมันมีที่อยู่อยู่แหละครับ มันยังมีที่อยู่มันอยู่หรอกไม่ต้องห่วงมันหรอกครับทุ่งไร่ทุ่งนาว่างก็เต็มอยู่ ตรงนั้นแหละครับไม่มีปัญหาหรอกเราก็จะทำตามเรานี่แหละนะ ก็บอกว่านะ หลังจากที่ไทยปิดด่านไปเนี่ยก็ความยากจนในความยากจนในครัวเรือนกัมพูชาเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นจาก 30% เป็น 50% แล้วนะ ภายในปลายปี 2025 เนี่ยว่างั้นนะโดยเฉพาะแรงงานชาวกัมพูชามากถึง 700,000 คนที่เคยทำงานในประเทศไทย ปัจจุบันเดินทางกลับประเทศมาแล้วยังไร้งานทำก็นั่นไงก็ไปเชื่อไอ้ฮุนเซนก็ ไปทำงานเป็นคนใช้ในบ้านในฮุนเซนปราสาทมันหลังใหญ่อยู่นะ ปราสาทท่านฮุนเซนใหญ่อยู่นะก็ไปทำงานเป็นรปภ.เป็นคนสวนอะไรก็ไปสิ ฮุนเซนบอกว่ามีงานทำไงแล้วก็ฮุนเซนก็ถูก บริษัทญี่ปุ่นบริษัทอะไรหลอกไง คือบริษัทพวกนี้มันแห่เข้าไปในเขมรก่อนที่จะมีสงครามกันเนี่ยเราก็ไม่พอใจเป็นทุนแล้วนะนี่บริษัทพวกนี้อยู่ไทยนะ มันก็แห่ไปเขมรไปลงทุนในเขมรไปเปิด โรงงานในเขมรนู่นนี่นั่นประกอบรถยนต์ในเขมรจน คนไทยต่อต้านโตโยต้าไปรอบหนึ่งแล้วต่อต้านนิสสันต่อต้านนู่นนี่มันมีหลายโรงงานที่ ไปจากไทยนี่แหละแล้วไปตั้งโรงงานศูนย์ผลิตอยู่ในกัมพูชาแล้วส่งกลับมาให้เราเนี่ยกลับไปขายต่างประเทศหรือกลับมาให้เราเนี่ย มันมีผลกระทบกับเราเราก็ถูกจ้างแรงงานถูกจ้างน้อยลงในไทยมันก็ใช้แต่ หุ่นยนต์ใช่ไหมล่ะครับในเขมรก็ใช้แรงงานมันคิดว่าไปตรงนั้นมันถูกแล้วมันจะขายไปจีนต่อ จะไปอาศัยว่าจะไปเข้าไปในหน้าด่านของจีนแล้วก็จะไปดั้มจีน ผมว่ามันยากอยู่นะ จะไปเล่นอย่าไปเล่นกับจีนเลยพวกนั้นมันไม่ได้ง้อใครหรอกครับจีนนะ แล้วมันก็ไม่ได้มองว่ามัน ในสายตาคนจีนเขาไม่ได้มองว่าสินค้าของในแถบที่เขาผลิตเนี่ยดีเด่นกว่ามันไม่มีหรอกครับ นอกจากว่ามันจะเป็น อันนี้ได้จริงๆแล้วต้องทำให้มันแบบเป็นมาตรฐานจริงๆจีนถึงจะยอมรับ แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับลักษณะนั้นในประเทศจีนนะมันก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ มันไม่ได้มองหรอกว่าสินค้าที่ผลิตในไทยจะดีสินค้าผลิตในกัมพูชาจะดีแล้วส่งไปขายในจีนมันไม่มี เพราะในจีนมันก็มีสินค้าประเภทเครื่องใช้อะไรต่างๆรถลาอะไรมันก็ พวกนี้เทคโนโลยีมันมีหมดแล้วลักษณะนั้นนะครับ ก็แรงงาน 700,000 คนที่เคยทำงานในไทยปัจจุบันเดินทางกลับประเทศมาเรียบร้อยเสร็จเลยว่างั้นนะงานก็ไม่มีแถมปิดด่านยาวเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เหมือนปิดเขมรละขังเขมรเตรียมตัว รอวันตายเนี่ยก็ถึงไม่ตาย ก็ถือว่า ฟื้นยากนะครับเศรษฐกิจก็เริ่มทรุดลงทรุดลงทรุดลงกราฟจะต่ำลงต่ำลงต่ำลงอย่างนี้นะ ลักษณะนั้นนะครับถ้าปรับตัวไม่ทัน คนเขมรไม่รีบหางานทำถ้าปรับตัวไม่ทันนี่เสร็จเลยนะครับ สภาวะเศรษฐกิจมันจะรัดคอเลยนะเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้เศรษฐกิจเนี่ย คุณลองไม่มีเงินสักวันหนึ่งสิผมว่าทุกวันนี้คุณอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้แล้วนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ถ้าสมัย10ปีก่อน20ปีก่อนเราไม่มีเงินน่ะ เราก็อยู่ได้แต่ทุกวันนี้โอ้โห ไม่มีทางหรอกครับถ้าคนไหนไม่มีเงินเพราะนั้นเงินมันเป็นปัจจัยสำคัญ การที่จะหาเงินได้มันก็ต้องไปหาจากแหล่งที่มันเป็นงานมันมีงานใช่ไหมล่ะครับเป็นอย่างนั้น ในเขมร ทุกวันนี้มันก็แค่ฉกชิงวิ่งราวกันมันยาก กรรมกรการก่อสร้างภาคอสังหาริมทรัพย์ในเขมรมันก็ทรุดไปหมดแล้วมันไม่มี อะไรที่จะทำลักษณะนี้ได้เลยลักษณะนั้นก็มีอย่างเดียวก็คือขอทานกับขายแรงงาน มันก็จะย้อนกลับไปอันนี้แหละคือเขาเรียกว่า คือเก่งหรือไม่เก่งก็ต้องเก็บไว้ไม่ใช่ว่าอวดโอ้ตัวเองว่าตัวเองเก่งตัวเองใหญ่ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นอย่างนั้น มาอาจหาญมากล้าต่อสู้กับคนอื่นอย่างเงี้ยมันบอกว่ามันเวลาเจ็บมามันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เขาก็ปิดด่านเสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะ ก็ถูกกดดันมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นมันก็เดือดร้อนเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนเพราะใครล่ะ ก็ฮุนซินเห็นไหมครับ ก็ไม่มีปัญญาไล่แหละครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับลักษณะนั้นนะ ก็ 700,000 คนที่เคยทำงานในไทยปัจจุบันก็เดินทางกลับประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตกงานนะครับเงินเก็บก็เริ่มร่อยหรอนะครับอันนี้นะ กำลังหมดลงเรื่อยๆและอาจถึงขั้นกู้หนี้ยืมสินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในอนาคต กัมพูชาถือว่ามีหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดนะครับกัมพูชานะถือว่ามีหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดนะครับลักษณะนั้น ก็มีชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศมากถึง 9.1 แสนคน 9.1 แสนคนนะ แต่มีงานทำในประเทศเพียง 21% นะ คืองานน่ะเขางานกรรมกรมันน้อยไงใช่ไหมครับ โดยส่วนใหญ่ก็ต้องจบการศึกษาโน่นนี่นั่นอย่างนั้นนะมีอาจจะมีเหลืองานอยู่ประมาณสัก 20-30% อยู่งานด้านนั้นแต่งานด้านภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตก็น้อย ภาคก่อสร้างก็แทบจะไม่มีเลยอันนี้นะครับลักษณะนั้นแรงงานอันนี้ก็มันล้นตลาดไง คืองานคุณภาพต่ำนะเขาไม่ค่อยรับนะครับ ลักษณะนั้นก็คืองานใช้แรงงานนะลักษณะในกัมพูชาก็ไม่ค่อยมี โดยส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ในไทยงานพวกใช้แรงงานพวกอะไรอย่างนี้นะครับลักษณะนั้นนะ ก็ 21% น่ะทำงานแล้วก็ 79% ก็คือพวกตกงาน <laughs> ก็คือหมายความว่าไงตกงานเยอะมากนะ ตั้งแต่เนี่ยเขาคิดคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเลยตั้งแต่ไทยปิดด่านคนอพยพเข้าไปในกัมพูชาเนี่ยแรงงานอพยพกลับเนี่ย คือฮุนเซนวางแผนผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นเลยคือสร้างได้ก็ทำลายตัวเองได้นะ คือสร้างด้วยมือสุดท้าย ล้มด้วยมือตัวเอง เป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นจังหวะที่มันคนมันมีอำนาจแล้วมันก็ไม่กลัวใครแล้วนะครับมันคิดว่าตัวเองเก่งแล้วไงก็ล้มด้วยตนเองได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็ 79% ก็ถือว่า ตกงานนะลักษณะนั้นนะไม่มีงานทำคิดเป็นตัวเลขของเราสัก 700,000 คน ซึ่งดูน่ากังวลตัวเลขนี้พวกเขาเคยมีงานทำในประเทศไทย 700,000 คนเนี่ย รวมถึงผู้ที่เคยมีรายได้จากการค้าชายแดนนะครับ แต่ตอนนี้รายได้พวกเขากลับกลายเป็นศูนย์ไปหมดแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่แหละ นโยบายกดดันจากคนไทยนะครับกดดันไม่ให้เขมรมัน ทำมาหากินได้นั่นแหละมันเก่งนักไง มันเก่งมันท้าทายแต่ละวันไม่ทำมันหรอกคอยแต่จะลื้อรั้วคอยแต่จะเผารั้วเราอะเลื่อนรั้วอยู่นั่นแหละครับไม่ยอมรับความจริง นะครับ ไม่ยอมเสียสละโน่นนี่นั่นทุกวันนี้เสียไปเยอะแล้วนะ เสียหมู่บ้านตรงนี้มันก็เป็นของเรานั่นแหละครับมันไม่ได้เสียหรอกมันก็เป็นของเราเนี่ยเรายึดคืนได้ เมื่อก่อนเราก็เขมรมันครอบครองอยู่ เขาปราสาทอะไรต่างๆแล้วก็ยึดคืนมาได้หลายจุดหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับลักษณะนั้น การปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ได้ส่งผลแค่ในระยะสั้นแต่ส่งผลในระยะยาวหลายสิ่งหลายอย่างในกัมพูชากำลังวิกฤตแล้วล่ะตอนนี้ ก็ถือว่ากัมพูชากำลังเข้าขั้นวิกฤตแล้วอันเนื่องมาจากการปิดด่านของไทยนี่แหละครับเป็นอย่างนั้นนะ และในฤดูการเก็บเกี่ยวปลายปีนี้ทางภาคการเกษตรก็อาจจะส่งออกมาไทยไม่ได้อันนี้ก็คือ ผลกระทบ เริ่มแสดงออกมาแล้วว่ากัมพูชานะครับมีผลกระทบเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าสินค้าการนำเข้าการส่งออกอะไรต่างๆก็ไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ นะครับอันนี้ก็ถือว่าวิกฤตนะครับ เพราะนั้นมีอย่างเดียวถึงแม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะ รับนโยบายไทยทุกอย่างนะครับแต่เราก็ยังไม่ได้ปฏิบัติตามนะครับอันนี้นะ ลักษณะนั้นไม่ว่าจะเป็นการหยุดยิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือให้เขมรปฏิบัติตามเขตแดนที่ได้ตกลงกันไว้นี่แหละลักษณะนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ไทย กดดันเขมรแล้วก็ได้ผลแล้วก็ ในหน่วยงานของกัมพูชาก็ออกมา ตรวจสอบแล้วว่าเกิดความเสียหายนะครับลักษณะนั้นก็ หน่วยงาน CDRI นะครับของกัมพูชาเนี่ยพัฒนากัมพูชาเนี่ยก็ออกมาสรุปให้ดูเลยนะอันนี้นะครับว่า มันมีผลกระทบจริงๆนะครับที่ไทยปิดด่านก็ถือว่าไทยปิดด่านครั้งนี้ก็ถือว่าทำให้เขมรเดือดร้อนเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการอีกหนึ่งมาตรการกดดันกัมพูชานะครับ จะเปิดด่านจนกว่ากัมพูชาไม่เป็นภัยต่อ ความมั่นคงของไทยนั่นเองอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเจอครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง Tana on tour ครับขอบคุณมากครับ